นะคะเทคนิคของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละคนก็มีในใจตัวเองแล้วแต่บางทีบางอย่างอาจจะเหมือนกันหรือนำไปใช้ได้นะคะท่านต่อมานะคะเมื่อกี้ upline คนเสริมของนัชวีเองนะคะขาดไม่ได้เลยนะคะขอเชิญพบกับ Emerald Star คุณวรินทร์วีระอุดมสิทธิ์ค่ะ
เห็นไหม เห็นไหม ท่านประธานรัฐวิทย์วิรุณภักดีและก็ท่านกรรมการที่ปรึกษา บริษัทเพอร์เฟคไลท์แล้วก็พี่น้องดราก้อน369ทุกท่านสวัสดีค่ะ ดิฉันวรินทร์การวีระอุดมสิทธิ์นะคะตำแหน่งทางธุรกิจ Emerald Star ค่ะ ผู้ที่เปิดโอกาสทางธุรกิจให้วรินทร์การได้มารู้จักบริษัทเพอร์เฟคไลท์มา คือ Emerald Star คุณฉัตรปวีทีและนนทพัฒน์นะคะวันนี้เธอไม่มาตบมือให้เธอหน่อย เธอไปธุระ จริงๆเธอมีคิวต้องพูดเหมือนดิฉันปลุกระดมเอ้ยไม่ใช่ คือวรินทร์การนะคะ มาจากงานเวทีเกียรติยศ อย่างที่บอก upline คนเก่งของดิฉันทั้งตื้อทั้งดันทั้งแบบคือตื้อนี่ตื้อปีสองปีไม่มาจะไม่เอา ยุจะไปคือจะให้เราเข้ามาให้ได้งานกาแฟเนี่ยเราไม่เอาเพราะว่าเราไม่ชอบงานเครือข่ายนะคะไม่เอายังไงก็ไม่เอาคือจนสุดท้าย เธอใช้ความพยายามโดยการเพราะเราเป็นช่างเสริมสวย จะไปทำงานไปทำผลงานเวทีเกียรติยศให้ฉันหน่อยสิเอาแล้วตอนนี้เงินมาแล้วไปก็ได้แล้วกี่คน30 คนดาก้อนอ้าวเราก็นับหัวแล้วคนละเท่าไหร่เท่าไหร่ว่านั่นคือการที่คุณฉัตรปวีเขาไม่ละความพยายาม เพราะว่าเขาอยากให้เรามาเห็นงานเวทีเกียรติยศ วรินทร์การก็มาจะมาทำผมอย่างที่เคยบอกอยู่ในห้องอ่ะก็ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่างานเวทีเนี่ยเราก็ไปเยอะแล้วสองคนเนี่ยไปกันลุยกันไม่รู้กี่งานนะคะแต่ผิดกับคุณจักรยาตรงที่ว่าเราไปเนี่ย คือประสบผลสำเร็จบ้างไม่ประสบผลสำเร็จบ้างขึ้นสูงสุดก็มีได้ไปเที่ยวเมืองนอกก็มี แต่งานนี้คุณ ฉัตรปวีเขาก็เอาดิฉันไปทำผมข้างในดิฉันก็ทำผม ปีนั้นดิฉันเจอหลิวเจ้าหัวนะคะตบมือให้จังได้เลยหลิวเจ้าหัวนะคะ พอแนะนำว่าคนบ้านเดียวกันเอ้ยมันคนบ้านเดียวกันคนชุมชนคนกำแพงเพชร คนบ้านเดียวกัน เราก็ใจก็มาแล้วพอเราไปเห็นงานเวทีเกียรติยศ เห็นท่านประธานเห็นปีนั้นมีวงโยธยาทิตนำหน้าพรมแดงเดินโอ้โห ทำไมจัดงานใหญ่ขนาดนี้วะเขาก็บอกว่ายุจองโต๊ะให้ช่างเสริมสวยหนึ่งโต๊ะนะไปกินนั่นคือเขาวางแผนไว้แล้วว่าถ้าเราทำผมเสร็จเรากลับบ้าน ไฟเราไม่เกิดแน่นอน เขาก็เลยจองโต๊ะไว้เลยหนึ่งโต๊ะ พาท่านไปกินนะช่วงนั้นเราทำผมเสร็จเราก็หิว คือหิวป่ายแล้วหิวเราก็ไปนั่งโต๊ะพอเราไปเห็นงานเวทีเกียรติยศเห็นท่านประธาน ใส่เสื้อสูทให้ทุกคนใจเรานี่เปิดเลยนะคะจากที่ปิดประตูตายเลยไม่เอาแล้วไม่เอาเบื่อคือเราอยู่เป็นช่างทำผมเนี่ยเราทำผมนี่มีแต่คนมาหาเอาเงินมาให้ พอเราเห็นอุ้ยบริษัทอะไรจัดงานได้ดีขนาดนี้วะ ท่านประธานยืนยิ้มทุกคนใส่เสื้อปีนั้นคุณฉัตรปวีเสื้อตัวเล็กยัดอยู่นั่นแหละยัดยังไงก็ไม่เข้าคือเขาจับเสื้อผิดให้เราก็โอ้โหท่านประธานน่ารักจังเลยคือใส่จนได้อะใส่ให้จนได้แล้ว บริษัทเนี้ย โอเคเลยเราเปิดใจแล้วนะคะพอเสร็จแล้ว คุณ ฉัตรปวีก็รู้เนี่ยว่าเราเปิดใจแล้ว วันพุธชวนยุเข้าบริษัทไหมเข้า ก็คือเป็นการเปิดใจของวริการที่งานเวทีเกียรติยศพอเราเข้ามาศึกษาในห้องแบบนี้เหมือนกันเข้ามาดูเข้ามาถามอาจารย์เนตรพลพูดเรื่องผลิตภัณฑ์แต่ผลิตภัณฑ์ดีทุกตัวนะคะไม่ต้องพูดถึงผลิตภัณฑ์เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงโต๊ะจีนนะคะเราจะไม่พูดถึงผลิตภัณฑ์ พอเสร็จแล้ววริการมาศึกษา วริการไม่ใส่นะเสื้อรูบี้วริการเป็น sapphire เลย3 เดือนขึ้น sapphire เลย คือ คิดใหญ่ทำใหญ่นะคะ พอขึ้น sapphire เสร็จอาจารย์เวช เอาไปกี่โต๊ะโต๊ะจีนนะคะปีที่แล้วเอาไปกี่โต๊ะเราก็นึกถึงเลยเอาแล้วว่าเราเกิดจากงานเวทีเกียรติยศ เราก็ต้องหาคนเข้างานเวทีเกียรติยศถูกไหมชวนเชิญ แนะนำคือพูดตรงๆเลยแบบ ไม่ได้ให้เขาซื้อโต๊ะนะซื้อให้เขาเพราะว่าเราเอาเบต้าไปขายเองปีที่แล้วเบต้า990 บาท โต๊ะหนึ่งก็ 9,900 วรินการซื้อไปปีที่แล้ว14 โต๊ะเห็นไหมคะว่าเกิดจริงๆกำแพงเพชรนี่เกิดเลยไฟมาเลยกำแพงเพชร น้องสาว ออกทั้งค่าน้ำมันนะแม่เลี้ยงออกค่าตั๋วเครื่องบินวรินการออกค่าน้ำมันออกค่ากินให้หมดเลยแต่สิ่งที่ได้รับก็คือเขามีไฟก็เห็นอุ้ยงานอะไรทำไมมันสวยอย่างนี้แต่งตัวสวยทุกคนสวยอลังการ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะคะงานเวทีเกียรติยศหนึ่งเราต้องสวยไม่นกสองเราต้องเด่น เด่นชุดมาเรียนการนะปีที่แล้วเด่นเลยนะ ท่านประธานไม่ชมหน้าเลยค่ะ ชุดสวยจังครับท่านประธานบอกอย่างนี้เลยนะคะ คือ ทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองเด่น ให้ตัวเองเกิดคือเกิดเพราะว่าหนึ่งเราพาคนมาอุ้ยใครก็อยากมาถ่ายรูปอุ้ยใครก็อยากมาจะถ่ายรูปกับเราเพราะชุดเรามันเด่นเห็นไหมคะปีนี้แม่นกอย่านะคะเฉยๆเก็บไว้ในกระตะกร้าเลยไม่ต้องเอาให้เลิศ เราเป็นแอมมาลอนแล้วนะคะเราต้องเลิศที่สุดปีนี้เราต้องจัดให้เลิศที่สุดนะคะ คือหนึ่งสำคัญนะคะชวนคนเข้างานบางทีเราไปชวนเขาเขาก็ไม่ไปหรอก ให้กูซื้อโต๊ะ ไปกินอะไรก็ไม่รู้เขาจะไม่รู้ไงนะว่าโต๊ะจีนเราเป็นยังไงเนี่ยพี่ไปโต๊ะจีนกับหนูไหมเนี่ยเบต้าแชร์จาก 1,650 เหลือ 1,200 คุณไม่ทำอะไรเลยจะเสียตังค์แล้วนี่ความคิดนะคะเป็นเราก็เหมือนกัน แต่ โดยที่ว่าเรายอมหนึ่งโต๊ะก่อนซื้อ เพื่อที่จะไปขายหรือว่าซื้อ ภายในหนึ่งโต๊ะเนี่ย10 คนเนี่ยต้องมีไปอย่างน้อย3 คน3 คนมีแน่นอนเพราะท่านประธานพูดแล้วว่า วันนั้นพอท่านขายโต๊ะนะท่านพูดว่า ท่านเคยทำบริษัทมาก่อน ท่านบอกว่า ท่านซื้อเลยหนึ่งโต๊ะ เพื่อจะเชิญเพื่อนท่านไป10 คน ท่านจะไม่ขาย พอไปถึง10 คนของเพื่อนท่านมี3 คนที่ทำงานคุ้มไหมคะ คุ้มใช่ไหมคะซื้อไปเลยค่ะเพราะว่าสินค้ามันขายตัวเราได้อยู่แล้วอย่างเบต้าโอเคขายได้ไหมแอตตาเจสมินขายได้ไหมขายได้อย่างไม่ได้การซื้อ1 แถม 1ไปช่วงนั้นขายมีลูกค้าทำประจำเพราะเราทานดีแล้วเราบอกต่อ คือแอตตาเจสมินหรือเบต้าโอเคนี่นะแพงไหมถ้าคนไม่เคยทานแพงนะคะอย่างคุณวรประภาเนี่ยแต่ก่อนพี่ไม่เอาพี่ทานแต่กาแฟพี่ไม่เอาพี่ทานแต่กาแฟพอท่านประธานจัด10 แถม 1คุณวรประภาซื้อไปทานเป็นไงคะ ลองทำหายทุกวันนี้ทานนะทานแค่นี้เราก็ได้ลูกค้าประจำแล้วนี่คือการขายงานเวทีเกียรติยศโต๊ะของเราเราซื้อไปก่อน เพื่อจะไปบอกต่อภายใน2 เดือนเนี่ยยังไงขายได้แน่นอนเพราะว่าลูกค้าเราไปหาเนี่ยบางคนตอนนี้นะคะลูกค้าเราเป็นการ ที่ทานเป็นเซตเป็นเซตเนี่ย5 แถม 1 5 แถม 1มี 4-5 คนเนี่ยมีในใจแล้ว แล้วปีที่แล้วชวนยังไงก็ไม่ไป พี่ไปกินโต๊ะจีนกับหนูไหมไม่ไป มาไปกินโต๊ะจีนกับหนูไหมไม่ไปปีนี้ลองพูดดูพี่ไปกินโต๊ะจีนกับหนูไหม คือปีแรกไม่ไปไม่เป็นไรปีสอง คือชวนไปเถอะ2 ปียังไงก็ต้องไปแน่นอนปีนี้ สัญญารับปากว่าจะไปกินโต๊ะจีนกับเราเห็นไหมคะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะชวนเข้าไปเถอะชวนเข้าไปเถอะ คือมาทุกวันชวนทุกวันอ่ะ พูดทุกวันเลยบอกนะไปไหมไปไหมเนี่ยคือถ้าเราไม่พูดเราจะไม่บอกแต่ว่า ไปกินโต๊ะจีนไหมเนี่ยซื้อเบต้าบูแอร์ 1,250 ไม่ไป ยังไงก็ไม่ไปยุไม่ไปแน่นอนยุก็ไม่ไปแต่พอบอกว่าเนี่ยไปมอบช่อดอกไม้ให้หน่อยสิไปกินโต๊ะจีนหน่อยงานเวทีเกียรติยศเนี่ยแน่นอนเนี่ยจะขึ้นรับเสื้อสูทจากท่านประธานไปหน่อยสิเป็นเกียรติให้หน่อย รับปากก็จะมา3 คนแล้วค่ะลูกค้า4 คนเนี่ยจากที่เราขอยังไงก็ไม่มาขอยังไงปีที่แล้วขอร้องให้มากินฟรีก็มาปีนี้เขารับปากเราเห็นนะคะชวนเถอะ ชวนไปเลยชวนไป20 คนมา10 คนคุ้มไหมคะคุ้มเห็นไหมคะงานเวทีเกียรติยศปีนี้ปีที่แล้ววรินการ14 โต๊ะปีนี้วรินการก็จะไม่แพ้ปีที่แล้วแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ แล้วจะตอบที่พี่ไม่มาเหรอ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณท่านเอเวอเรสต์สตาร์คุณวรินการวีระอุดมสิทธิ์ค่ะ ค่ะก็ หนูโซโล่ต่อแล้วใช่ไหมคะ ก็จะบอกว่าอย่างงานเวทีเมื่อกี้ที่คุณวรินการพูดใช่ไหมคะว่าชวนยังไงก็ไม่มาชวนยังไงก็ไม่ไปไปมอบช่อดอกไม้หน่อยก็ไม่ไปนึกถึงใครรู้ไหมคะนึกถึงแม่ตัวเอง ที่พูดมาให้แม่หนูใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อเหรอ หนูก็คิดอยู่เอ๊ะเหมือนใครความรู้สึกคุ้นๆว่าแม่เราหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นแต่ปีนี้เปิดใจเลยค่ะปีนี้เปิดใจแล้วเมื่อกี้แอบดูเฟซบุ๊กคุณนายแม่แชร์โพสต์หนูด้วย ปกติไม่แชร์ค่ะวันนี้ดีใจมากเลยวันนี้เขาแชร์แล้วเขาเปิดใจเพราะว่าปกติเนี่ย ชวนปีที่แล้วชวนจนแบบหนูก็ซื้อไป3 โต๊ะเนาะปีที่แล้วตั้งใจให้เขาไปมากเลยไม่ไปอย่ามายุ่งกับฉันคือปิดประตูตายเลยคือไม่เอาอะไรทั้งนั้นแต่ปีนี้บอกว่าแม่ไปนะไปนะ มีสุนารีด้วยนะ
ไปไหมต้องไปไหมต้องไปไหม
ไปค่ะ แล้วก็คือพอตื่นมาคือหนูปกติหนูจะตื่นไม่ได้ตื่นเช้าเพราะว่าคือหนูนอนอ่ะหนูนอนประมาณตี 4คือออกเวรอ่ะเที่ยงคืนกว่าตี 1นี่แหละแต่ว่าหนูจะมานั่งทำภาพกาแฟใช่ไหมคะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยไปใช้กันก็คือบางครั้งไอเดียมันออกตอนดึกไงบางคนบอกทำไมนอนดึกจังคือ ถ้าเช้ามาทำอ่ะมันไม่ไอเดียมันไม่ปิ๊งอะไรเลยแล้วมันก็จะไม่ได้อะไรก็ทำรอบดึกพอทำรอบดึกปุ๊บเนี่ยทำไปเสร็จแล้ววันคือเมื่อวันที่ขายบัตรใช่ไหมคะครั้งแรกเปิดขึ้นมาซึ่งมันขึ้นมาแล้วรีบแคปส่งให้แม่แม่มาแล้วนั้นมีตารางเวที เอาไหมเอากี่โต๊ะเขาก็โอนมาโต๊ะนึงเอามาเลยนะเดี๋ยวหนูจองโต๊ะหน้าให้เลยสรุปหนูก็จองเลยค่ะ A006 ติดหน้าเวที เอาให้เขาสมใจอยากเลยค่ะเขาจะได้เจอศิลปินในดวงใจและอย่างคือบอกว่าไปให้ดอกไม้ลูกหน่อยไปแสดงความยินดีด้วยหน่อยเพราะว่าไหนๆก็เปิดใจเปิดโอกาสให้เรามาทำแล้วนะคะว่าให้เรามาทำธุรกิจ Perfect Life แล้วเพราะว่าเขาเป็นคนนำพาและ Emerald Star คุณวรินทร์การก็คือเป็นคนที่คัดเลือกเลือกสรรสิ่งที่ดีมาให้เราแล้วเพราะว่า ขอพูดนิดนึงต่อนิดนึงนะคะคือความในใจคือ แม่เขาพูดกับ คนที่จะมาเป็นเขาเรียกว่า prospect ของหนูอีกคนหนึ่งนะคะเขาบอกเลยว่าเมื่อก่อนนะทำไมถึงให้หนูมาทำธุรกิจขายกาแฟกับคุณวรินทร์การเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะคือหนูเนี่ยเป็นคนที่ปิดตัว คือเหมือนอยู่โลกส่วนตัวแล้วอ่ะคือไม่ยุ่งกับใครไม่คบค้าสมาคมกับใครเลย คือทำงานอยู่บ้านเข้าห้องคือไม่ไปไหนเลยไม่เที่ยวไม่อะไรสักอย่างแล้วก็ไม่คุยกับใครด้วย คืออยู่กับตัวเอง จนเขาบอกว่ากลัวลูกจะฆ่าตัวตาย เพราะคือมันวิกฤตชีวิตของแต่ละคนใช่ไหมคะแต่พอสุดท้าย พอมาทำพวกเขาบอกว่าพอไปทำแล้วเริ่มไป บริษัทครั้งสองครั้งเขาก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงเราแล้วก็เห็นว่าเราเริ่มพูดมากขึ้นอะไรมากขึ้นนะคะแต่ปีนี้ดีใจ
ดีใจว่า
ดีใจ ดีใจมากค่ะที่เขาไปเนาะ
อ๋อ
ทุกคนจะได้เห็นคุณแม่คนสวยของหนูนะคะปีนี้ค่ะก็ นี่แหละค่ะคือความประทับใจถึงงานเวทีเนาะอยากให้ถึงเร็วๆแล้วก็เราก็จัดที่ที่แบบสถานที่ที่ยิ่งใหญ่อลังการอยู่แล้วนะคะไม่อายใครเลยอ่ะพูดได้เต็มปากเลยอ่ะว่าเฮ้ยบริษัทฉันจัดงานที่โชว์ดีซีฮอ เขาบอกว่าเฮ้ยจริงเหรอบอกจริงเฉพาะค่าสถานที่แล้วก็ปาไปล้านแล้วนะพูดได้เต็มปากเลยนะคะไม่ต้องอายเพราะว่าที่นี่คือจัดงานระดับประเทศนะคะแฟชั่นโชว์พวกกุชชี่พวกแบบหลุยส์วิตตองคืออยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะค่ะแล้วต่อมานะคะเทคนิคดีๆในการเชิญคนเข้างานเวทีนะคะจาก Sapphire Star คุณทิพรีทองค่าเรียนเชิญค่ะ